น้อมไหว้ด้วยความนอบน้อมครับ และที่ ถวายความเคารพ ผู้ร่วมพิธี
นึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าพระกรชาวไทยตลอดมา เนื่องในวาระทั้งหลายที่ได้กระทำไว้ โปรดอภิบาลใต้
สู่ศาสนศึกษาสำหรับผู้บวชระยะสั้นของคณะกรรมการจัดพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี
เราภาคภูมิใจร่วมกันของฝ่ายคณะสงฆ์ ในอันที่จะ รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไปหมดแล้วว่ามีสถาบันชาติ สถาบันชาติก็ สังเกต แล้วก็ ขอ สถานศึกษา นำเอากุลบุตรมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ถ้าไม่อยากประชาเพื่อ จะรับเอาสิ่งดีๆกระแส แต่ชาวโลก
ครับเอาจีวรวางด้านข้างนะครับ
อาเคน กราบพร้อมกันอัญชลี
ไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อุกาสะมัง ภันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพะทุกขะ
กราบประเคน ประเคนลูกประเคนครับ
บรรพชาคือบวชเณร ที่เธอเปล่งวาจา
ทุกคนนั่งลง